สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูตุ๊กตานะคะ ในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะมาสอนเรื่องการวางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองค่ะ ก่อนอื่นเรามารู้กันก่อนนะคะว่าการวางแผนการใช้จ่ายเงินคืออะไรนะคะ การวางแผนการใช้จ่ายเงินเป็นวิธีการอย่างหนึ่งในการเตรียมตัวล่วงหน้าสำหรับการใช้จ่ายเงินให้เพียงพอกับรายรับ และมีเงินออมไว้สำหรับใช้จ่ายในอนาคต เช่น ใช้เป็นทุนในการศึกษาระดับที่สูงขึ้นค่ะ การวางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองนะคะ เป็นการจัดการรายรับที่ตนเองมีว่าเก็บออมเท่าไร และจะนำไปใช้จ่ายในด้านใดบ้าง เป็นจำนวนเงินเท่าไร เพื่อให้มีรายรับเพียงพอกับค่าใช้จ่าย เมื่อวางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองแล้ว นักเรียนควรมีเงินเก็บออมและมีรายจ่ายน้อยกว่ารายรับเท่าไหร่อย่างนี้นะคะ อันนี้คือการวางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ประมาณนะคะว่านักเรียนวางแผนนะคะว่านักเรียนจะใช้จ่ายอะไรบ้างนะคะจำเป็นต้องซื้ออะไรบ้าง แบ่งเก็บเท่าไหร่นะคะ เป็นรายรับรายจ่ายยังไงนะคะ ค่าใช้จ่ายของเราเหมาะสมกับรายรับหรือไม่อันนี้นะคะ ก็คือเป็นการวางแผนค่ะ รายได้หรือรายรับนะคะ นักเรียนคือเงินหรือสิ่งอื่นที่ได้มาจากการทำงาน หรือประกอบอาชีพค่ะ รายรับของนักเรียนนะคะ ก็คือเงินที่ได้รับมาจากผู้ปกครองนะคะ หรือการรับจ้างทำงานพิเศษในวันหยุด ถ้านักเรียนไม่วางแผนการใช้เงินนะคะ ก็จะทำให้ไม่มีเงินเก็บออมค่ะ รายจ่ายคือค่าใช้จ่ายต่างๆที่เรานำรายรับที่ได้นั้นมาจ่ายออกไป ซึ่งรายจ่ายของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ จะมากหรือน้อยขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายของแต่ละคนด้วยค่ะ สรุปบทเรียนค่ะ การวางแผนการใช้จ่าย ประโยชน์ของการวางแผนการใช้จ่ายเงิน ทำให้เราทราบการใช้จ่ายเงินของตนเอง ทำให้เราทราบว่าสิ่งใดที่เราสามารถประหยัดได้ ทำให้เราสามารถทบทวนการใช้จ่ายของเราได้ เพื่อการวางแผนการใช้จ่ายของเราให้เหมาะสมค่ะ นักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ สามารถดูในใบความรู้แล้วก็ในคลิปวิดีโอที่คุณครูให้ไว้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ